ไปคลิปดิ
ก็สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้อ่ะยังยัง
ยัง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  ยัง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  เอาอ่าเปิดคลิปเปิดคลิป
ก็สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ
ยัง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 
ยังเฮียอะไรกัน <laughs> เปิดเฮียอะไรนะ
ขอบล็อก <laughs>
ก็สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ
เอาเปิด
ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel KaidanKungch กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Ark Survival Map Fortuner นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการฟาร์มของไปฮะพอสมควรแล้วนะครับ แล้วผมกำลังจะไปผจญภัยในทวีปมืดนะครับ ซึ่งมันเป็นทวีปที่อันตรายมาก ผมจะไปด้วยแพโง่ๆแพนี้ มาดูกันนะว่าจะไปรอดหรือเปล่า ไปกันเลยครับคุณฟิต เฮียคิดถึงไดโนเสาร์เลย ลูก นี่ฮะมันมองตาแป๋วเลยไอ้เหี้ย ไปได้สักทีไอเวนใช้งานกูเยอะเหลือเกิน
แม่แต่การเหลียวมองกับพอมึงอะ
<laughs>
<laughs>
ไปไปไป
เราต้องไปที่ทางไหนกัปตัน
ตรงไปเลยตรงยาวๆเลย
เฮ้ยเห็นคลิปฉลามตรงหน้าว่ะ
กูเห็นเลยนะ <laughs> กระดองเต่าเลย
<laughs>
เห็นกระดองเต่า
โชว์โชว์ความเป็นกัปตันโดดเข้าไปสู้กับฉลามมือเปล่าดิ
เดี๋ยวมึงได้ไปเปิดคลิปใหม่แล้วนะมันไอ้ เอ้ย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 เอ้
เฮ้ย
ย
ฉลามบุญฉลามบุญ
เอ้ยมัน มันมีจี้เลยเหรอวะมันมีโชว์จี้ด้วยเหรอแพ้งูงูกูยังแล้วกันเนี่ย
เฮ้ยอย่าดีนะกู <laughs>
เฮ้ย เพลงขึ้น
เฮ้ยขึ้นเหรอ
เออ
ตือดึง ตือดึงเฮีย
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เฮียตัวใหญ่ว่ะตัวใหญ่ว่ะเฮ้ยเลียดิบเลียดิบเลียดิบ
เดี๋ยวดิมึงหันไปมอง ไอ้เหี้ยคนขับเรือนี่แม่งหันมองเหี้ยจะได้มันแพ้เรือเขามันบ่มันบ่แตกได้ยังวะแบบขับไปแล้วแตกนี่นะมี ความทนทานมันมี
ถ้าบโดนถ้าถ้าบโดนตัวอย่างตีกอะ มาแตกจริงเกมนี้มันมีศัตรูคู่อาฆาตของเรือของแพ้อยู่อะจะมีตัวเดียวอะ
เอ๊ะ ตัวอะไรวะ
ตัวที่เขาไป ตีกันตีมันเกยตื้นมานั่นแหละ
เอาละ <laughs> แต่นั่นนะ
ตัวนั้นแหละ ใช่ ตัวนั้นแหละ
ว่าได้อยู่ตรงนี้มั้ง
ไม่แน่เพราะเราไม่เคยเล่น
<laughs>
<laughs> อะไรจะเกิดก็เกิดขึ้นได้
อยู่แต่บนบกอะบ่ฮู้อะ บ่รู้โลกท้องทะเลเลยอยู่แต่บนบก
ที่กูมาสำรวจแล้วแหละ
โห อยู่แหมไกลเลย
แล้วกูโดนดึง ใช่กูก้อนหน้าหมดเลย
เออไอ้ก็ภูเขาไฟ
หากูบักเหรอ สไลด์ก็
อะไรวะเออสาลายสาลาย
ลงลงไปดำดิ ลงไปดำดูดิ
มันมันเป็นน้ำไอ้น้ำปรุงมันไหมมันเป็นไอ้ฟองอากาศฟองอากาศ ใช่ใช่
แต่ลงไปดำดูก่อน
อย่า <laughs> แต่เราเนี่ยกองใหญ่นี่กูกลัวไม่ได้ขึ้นกลับมาแล้วไง
<laughs>
กลัวลงไปแล้วไม่ได้ขึ้นมาเลยคลิปสั้นเลยนะไอ้เหี้ย
โจโจโลแค่เดียวแหละไอ้อะทวีปืน
เออ แล้วคือเอาไปทวีปืนตำบลแม่งไม่ได้เปิดสักจุดกูนะ
<laughs>
ตำบลมีแต่อะไรเอ่ยไอ้แมปกึ่งบน
อ๋อไอไอแมปของ ระดับ
อืม
ระดับง่ายกับระดับการกลางนะ
ใช่ เสียงอะไรวะ
อ๋อไอ้ เสียงอะไรวะไม่เห็นได้ยิน เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้ที่หลังไอ้
ตาย ไอ้พี่เสียหายแล้ว
ไอ้
เขาฟังเขาฟังเขาฟังกัน
ไอ้
เขาฟัง ไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้ตัวนี้แหละไอ้ตัวนี้แหละ
เดินเขาฟังเร็ว ไอ้เวน
เร็ว เร็ว
เขาฟังซ้ายเนี่ยมึงไปได้เนี่ยไอ้เวนเสียแล้ว
ตบหลังอยู่
ไอ้เวน ไม่ได้ไปทำไมมือแล้วมือที่ตรงนี้แหละ
ตบหลังอยู่ ลงลงมัน
ลงลงลง ไอ้เหี้ยอืมมึงเอาได้วะมึงเอาได้วะ
ไอ้นี่ คือเอาไว้อันหนึ่งมันไอ้สัส
มึงเอาได้วะเฮ้ย
เอ้ยมันมีก็อยู่ตรงหลังครับ
แม่งไอ้เวน
เอ้ยเลี้ยงเลี้ยงกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
ซ่อมดิ ซ่อมเลย
รอบยังไง ไม่ได้เขาไม่เอาหรือไหม
สร้างแพ้ไหมปะเหี้ยมันเสียวแตกใช่ไหม
ออปชั่น ไอตัวนี้แหละ
เฮ้ยมันยังวนอยู่เลยอ่ะไอ้สารเลว
ไอตัวนี้แหละ
ไอ้แม่งเอ้ย กูจะได้ไปทวีปมืดกันเนี่ย
โอ้ยเลี้ยเลี้ยหายแบบเก็บกึ่งหลอดอะ
ไอ้เหี้ยกูว่าละแม่งมันต้องเป็นอย่างงี้
แต่ ตกใจว่าไอ้สัส
เสียงแม่งมากันเลย
เป็นยังไงใช่หนังเจ็ดสิบห้าไฟเบอร์ร้อยสามห้า
อ่าเอาไอ้เตาหน้าเนี่ย
เออจัดการเลย
ไฟเบอร์เดี๋ยวกูแค่ไฟเบอร์
แล้วกูสู้สู้เตาไอ้เวท เอายาสลบไปก่อนแล้วกันนะมึงอะ
เฮ้ยเอาเอานี่ดิ กูมีของแรงอยู่อะ เขียวนี่แหละไอ้ของแรงกูอะ
ขับไปไอ้เวท
อืม
เฮ้ย ไปห้าสิบเลยเหรอค่าอย่างวะ
มาพอยัง
น่าจะของน่าจะครบแล้ว
หมาละไอ้ double เลย กูอัพ attack มาเยอะไอ้หมาดิไอ้เหี้ย
จะตายด้วย ตายด้วย
หมาดิ
จัดการเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะตายแล้วเชื่อได้
เอ้ย
กูแบบร้อยสามสิบไอ้เหี้ยกูเตะ
แข็งใจไว้
ได้ไปตัวกูเนี่ยเหลือต่ำกว่ากึ่งหลอดแล้วตอนนี้
<laughs>
มึงลองดูใต้น้ำมาดิไอ้แฮนด์ยังวนอยู่กัน
แต่ตัวนี้มันทำลายคนเนี่ยยังอยู่อ่ะอยู่ใกล้ๆเลย
เห็นขึ้นกะมึงเตรียมกดไปตีนล้อตั้งเรือเลย
<laughs> หรือว่ามึงมึงเป็นคนครับ
ไงกูเข้าไปมึงเห็นไอ้ไฟใต้น้ำวะ
ใช่เห็นเห็นเห็นกูก็จะตักมึงกันอะ
<coughs> ทวีปมืออันตรายจริง
ต้องเตรียมความพร้อมป่ะ
ๆเย้
โดยการ ออกกำลังกาย เฮ้ยกูเห็นแม็กกูเห็นแมงมุมอยู่ใต้น้ำ
เฮ้ย
หรือปูยักษ์วะ
เฮ้ยปูปู
อีเหี้ยน่ากลัวจัง
เหี้ย
เต็มเลยเต็มเลย
แน่เรือไททานิกน่ะ ไอ้โดนปลาวาฬนั่นเล่นน่ะ
เหี้ยดิเฮ้ย เฮ้ย
<laughs> มันมาแล้ว
มันมาแล้ว
จุก จุกกันจุกเข้าไป จุก
ชิบหายแล้ว
บดนบดนบดน เออ
เอาออกแปดหนึ่ง มาดิ กล้ากูกล้าไหม
เวลหนึ่งไม่ต้องกลัวเวลหนึ่งอ่ะ
กล้าพอไหม กล้าพอไหมไอ้เวน
อืม เฮ้ย เจอทวีปมืดอยู่หน้านี่แล้วแหละ
เอ้ยเอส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  เอ้ย เอ้ย
มึงแทงโดนมันเดียว
เออดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เอ๊ะ
เดี๋ยวมาใหม่เหรอมาใหม่
ยังไม่จบอีกเหรอ
มาใหม่เหรอ เราไปกับโดนอีก เอสเอสเอสเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีกดอีครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มีกดอีครับ
มีกดอีเหรอ
แทงโดนบ้านแทงโดนเนื้อเนี่ย ทำไมมันมีเสียงตลอดเลยปะ
มึงแทงโดนอะไรเนี่ย ไปแจเฟิร์สมันกำเกาะกูแล้วเฮียอนาคอนดี
เฮ้ยถึงแล้ว
อนาคอนดี ออกไปนอก อนาคอนได้
ตัวได้
หน้ามึงอันตรายใช่ไหมแล้วอนาคอน เดี๋ยวเดี๋ยวไปข้อมฟังเดี๋ยวไปข้อมฟัง
จริงๆเขาเข้าอาณาเขตเนี่ยเขาต้องเจออยู่แล้วแหละเขาต้องสู้ดิวะ
เนี่ยมันมันมีโอเคติดปลอดภัยก็นี่ ให้หานั่นไปอยู่กลางน้ำไอ้ตัวทำลายเรือ
เทรนมันไง
คือล้อเล่นตอนขากลับละ
อ๋อรออยู่อ่ะมึงกลับมึงเจอกู
เฮ้ย
เตะ
ขากลับเจอกันไอ้น้องอ่าคิดถึงเหลือเกินหลังจากที่กูมาเกิดเล่นๆแล้วมันตายประมาณล้านรอบได้แล้ว
อ่าเตะเตะ
เอาเนี่ยตัวนี้เหรอ นี่ฟัง
ได้ก็ได้ จริงกูเห็นเหมือนจะเห็นพวกขี้เล็กพวกอย่างด้วย
เตรียมออกสตาร์ทตลอดเวลา เอาตัวนี้เลยเหรอตัวแรก
<laughs>
โอ้โหพี่ เวียนนี่ละ
เห็นเห็นเห็นอ๋อ
พี่จะตายนะ
เออ ตายตาย อีกกูมาเข้า
เดี๋ยวมันหนีแล้วมันหนีแล้ว โอ้โห มึงเห็นแกง
<laughs>
โอ้แม็กมาแมน
มันกินแฟงมีมีฟืนก่อน
เอ้ามันรับเหรอจะมี
แล้วละเฮ้ยตรงนี้เก็บเบอร์รี่ได้ทั้งทางตีแมงโอบี
มันแห้งแรงมาก
โอ้ยเฮียเลยเลย ยังไงดิ ระวังมันก็เพราะใครจะเป็นซบก่อนนะตอนเนี้ย
โหแล้วแบบมึงดูตัวนั่นดิ
โอ้ ย
ไปทางขวานะขวาบนเนี่ยขวาบนเนี่ย
เฮีย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แรงก็จริงด้วย
ระเบิด
เอ้ย
ไง
ยับ
มึงเห็นได้วะ มันยิงหัวเหรอ
<laughs> ไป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 ใหม่
มันไม่ได้ยิงหัวมันยิงมาแล้วหนีหนีหนี
ดีดีดี
หนีกันเรื่องกันปล่อยไอ้หานี่นอนตายอยู่
<laughs>
แพ้ระเบิด ปล่อยแม่งมา
เฮ้ยมันเอ้ยอย่าบอกนะว่าซุปแป้งหันไปดู หันไปดู
อย่านะ
อย่านะ อย่านะ
อย่าไปเลยเออ
จอดเออจอดโทษ
กูจับมาเลยเบอร์รี่
เออ เมลี่ไอ้สัส
เอ้ยเหี้ยแม่ง ตัวดัก
เย้ย
ตัวคุ้มกำเนิด
สัตว์เลี้ยงตัวแรกของเขาอะได้ตายไปจากเขาแล้ว
นี่นี่นี่เอาไอ้ไส้นี่ก็ฟิตไส้นี่
เห็นไหมมึงเห็นเหรอมึงเห็นก็ว่าตัวเนี้ยตอนเนี้ยตัวมันเหมือนติดไอ้สถานะแบบ
เอานะ
มีตัวโหดอยู่ใกล้อะแล้วเหมือนกูจะเห็นอย่างสักอย่างอะ
มันมันเป็นมันเป็นตัว X มันเป็น X
นี่นี่ตัวนี้นี่แม่งมีหางห้อมโอ้งูยักษ์ไอ้สังงูยักษ์
ยายายางูนี่แม่งไอ้เหี้ยเขาเทียเลย เฮ้ยตัวกูร้อนที่ไหนเลยเดี๋ยวกูถอดเสื้อกัน ไอ้งูยักษ์มันจะโผล่มาแต่หางอะแล้วพอมึงไปใกล้อะมึงจะโดนเล่นเลยด้วย
ไปก่อนๆไปทวีมือ เอายังมือใหม่
ใช่ใช่ โอ้ยังมันหนังหมาอยู่มึงถ้ามึงรีบไปแล้วมึงไปก่อนกูไอ้เหี้ยไปยังไกลแล้วมึงคิดถึงขากลับไปเลย
ถึงขนาดนี้แล้วเวียงต้องยุดเขาได้แล้วแม่ง
ได้ได้ได้
เจ็บมาคืนแล้วเนี่ยใช้ชีวิตยากนะเว้ย
เฮ้ยอาร์เจนตินามาเล่นกูแล้ว
เอสเอส เอสเอสมาดิมาดิ มาดิ
อาร์เจนตินามึงเล่นกูทำเหี้ยเลย
มาดิ มาดิมาดิแลกกับคนมัดแลกกับคนมัดไอ้น้อง
ผมอยู่แปดสิบแปด
ไปละเจ็บ เฮ้ยงูงูงู
เฮ้ยอ้า เดี๋ยว เออติดพิษเออชิบหายแล้ว ขอร้อง เออ มันยิงไข่นี่ไข่อยู่ เฮ้ยมันสู้กับตัวอื่นอยู่
กูยังยิงแค่สลบแมง วัด
<laughs> มึงยิงยาสลบใส่ตัวที่มันใจพิษได้นะ มันจะรับก่อนนะ
มึงรับเหรอดิ
รับอยู่ <laughs> ขอก็ลองแคยาหันมา ขอลอง <laughs> แคยาหันมา
เดี๋ยวกลัวดิทีแรกเขาก็จับแล้วอะ
<laughs> ถ้ามีมือมันจะจบเร็วแล้วนะบอกกลัวตัวนี้
มาดิจูบลบหลังหิน เอ้ยทีเดียวแม่งก็แตกตายเลย
เอ อ อย่ากลัวดิโดนบาสลิกเล่นไปแล้วมึงอ่ะ
ตีแรงที่ไหว
เอ อบาสลิกเล่นต่อเลย
<laughs> ไปยังแม่งเขาซุ่มเขาซุ่มเกินตรงนี้ได้อยู่
เนี่ยกลัวแล้ว ไอตัวที่อันตรายสุดบาสลิก
<laughs> แต่ยังแห้งเลย ยี่ห้าสิบแปดตีทีเดียวกูก็แตกเลย
สุ่มเกิดสุ่มเกิด เออมึงน่าจะสร้างเตียงก่อนขึ้นนะ โอ้ตั๊กแตนโยงโยง
อะไรกูเกิดไหนเนี่ย
โอ้ยยา
กูลืมเปลี่ยนไม่เกิด ไอ้เย้ย
ทำไมปืด เย่ ได้จีมือฮือได้ชีเมเต เอ
<laughs>
อ
ที่เขาควรเอาโปเกมอนมา
อ่ากูโดน แมนทิสเล่นแล้วเออเอาไททันโบอา
ดูเขา ดูเขาควรกลับไปเอาอีกก็
ไอ้
อาเจนทวีตโทรมาแบบมากวดล่างดีวะ กลัวสู้ไหววะ
ตัวไหวนะแต่ว่า แต่ว่าตอนนี้กูอยู่หน้าแม็กมาแมน
เอาว่าไง
เฮ้ยอย่าตีกันไอ้เหี้ย
<laughs> หยอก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  ไปกิ้วไปกู้ของกัน
นั่นแม่งบ่มีไฟขึ้นตรงซบป่ะไอ้เหี้ย มันมันสว่างแปลกๆ
ตัวแปลกแปลก โดนไฟ
บอกยังกี้ไอ้เหี้ย กูหันไปแม่งไฟลุกเต็มหน้าเลย
ตัวแปลกแปลก ตัวเปล่าดีกว่าชีวิต
บอลเกนกิอย่างนั้นเนอะไอ้กูเจอซบกู พร้อมครับ แม็กมาคุง
เฮ้ยมึงเกิดใกล้ๆดีวะ กูล็อกกูล็อกแม็กมาว่าอะไรมึงอยู่แฟง
มันวิ่งเลยวิ่งเลยตอนนี้กูยังมีพลังงานอยู่
ขอยัดสลบไปไอ้วิน
ซบอยู่ไหนซบอยู่ไหนซบกูอยู่ไหน
ขอยิง ขอยิงนัดหนึ่ง เดี๋ยวนี้แหละแต่ผมพูดตรงไหน
ไม่มืด
ตัวอะไรตัวอะไร โอ้ย
โอ้โดนมึงโดนไอ้เขาโดนไอ้เขาใหญ่เล่น
ใช่ไม่ลอยสี่ห้า เฮ้ย กูกลับบ้านก่อน กูไปเอาอาเจนมากวดล้างพวกมึงก่อน
<laughs> ไอเจนสนุก ไอเจนบาร์บอดแมปแล้วมึงเนี่ยตอนเนี้ย กูเห็นไฟสีเขียวมันขึ้นตอนเนี้ย ปัจจัยซบกูละไอ้ไอ้ดับไอเวท
เออ เปโดเปโดเปโดเป
ไอ้เหี้ยซบกูโบโชอ่ะ
ต้องเก็บของทั้งหมดก่อน
บ่ไอ้เจ็บอันนั้นหายไปแล้วไอ้จุดเกินหนึ่งอ่ะแล้วจุดเกินต่อไปกับบ่ฮะบ่ขึ้นแล้ว
ไฟมันหายไปแล้วมันก็
เอ๊ะอันนี้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยแมงป่องอ้า
เกิดมาโดนแบนติดตีตาย <laughs>
เปโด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 เป